สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เห็นวันโลกาวินาศ ซึ่งท่านผู้ใช้นามปากกาว่าสุภนิมิตได้เรียบเรียงจากต้นฉบับที่เป็นภาษาจีน สาระของเรื่องได้ถ่ายทอดจากการรับรู้ของเด็กหญิงผู้วิเศษชื่อเทียนไฉที่ประเทศมาเลเซีย โดยการประทับทรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจากการถอดจิตขึ้นไปสู่โลกเบื้องบน ไปรู้ไปเห็นมาหลายครั้งหลายหนของเธอดังนี้ 7749 วันที่ฟ้าดินมืดมิด 1. ก่อนหน้า 7749 วันฟ้าดินมืดมิด 2-3 วัน บรรยากาศของโลกดูสงบเงียบไปทั่วเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ความเงียบสงัดก่อนพายุฝนจะกระหน่ำมักเป็นความเงียบที่น่ากลัวเสมอ แล้วทันใดนั้นท้องฟ้าก็เปลี่ยนจากสีฟ้าสว่างเป็นแดงฉานและกลายเป็นสีเทาขาวจนกระทั่งมืดมิดลง ลมมหาประลัยทำลายสิ่งปลูกสร้างคนและสัตว์ทั้งหมดให้กลายเป็นจุนมหาจุนในพริบตา 2. โลกทั้งโลกตกอยู่ในความมืดมิดจนมองไม่เห็นสิ่งใดเลยไม่มีแสงสว่างจากดวงไฟใดๆทั้งสิ้น พลังงานไฟฟ้าจากเครื่องมือวิทยาศาสตร์ทุกอย่างใช้การไม่ได้ผล ต่อจากนั้นก็เกิดพายุและลมฝน เสียงฟ้าร้องและสายฟ้าฟาดไม่ขาดสายหาฝนเมฆสีแดงจะเทลงมาจากฟากฟ้า โลกจะตกอยู่ในความมืดมิดของรัตติกาลนานถึง 49 วัน 3. มีเพียงโคมไฟ3ดวงในพุทธสถานเท่านั้นที่ให้แสงสว่างได้ นอกสถานธรรมได้ถูกห่อหุ้มปกคลุมด้วยรัศมีสีม่วงไปทั่ว เมื่อนั้นคนที่บำเพ็ญโดยแท้จริงและคนดีที่ยังไม่ได้รับการถ่ายทอดวิถีธรรม ก็จะได้รับการดลใจชักนำให้เข้าหลบภัยในพุทธสถาน ในที่นั้นหากมีธรรมอธิการผู้อาวุโสเฉียนเหยินหรืออาจารย์ผู้ถ่ายทอดธรรมอยู่ด้วยก็อาจจะช่วยชี้ธรรมให้คนเหล่านั้น คนที่มีกุศลบารมีสูงก็จะรู้แจ้งในทันที และนั่นอาจจะเป็นแสงอาทิตย์ลำสุดท้ายที่จะโปรดสัตว์ในธรรมการยุคขาวก็ว่าได้ คนที่ไม่เคยร่วมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดมาก่อนเลยเกรงว่าจะต้องตายด้วยภัยพิบัติทันทีเลยทีเดียว ถึงแม้จะรอดพ้นไปได้แต่วิถีอนุตตรธรรมก็สิ้นสุดวาระการถ่ายทอดเสียแล้ว 4. ส่งเสริมให้ญาติธรรมทั้งหลายสร้างพุทธสถานกันให้มากๆแม้จะมีไว้เพียงเพื่อตนเองจะได้กราบไหว้เช้าเย็นก็ยังดีเพื่อให้ทุกบ้านเป็นสถานแห่งพุทธสมดังพุทธปณิธานโดยเร็วเมื่อถึงวันสุดท้ายพุทธสถานจะได้เป็นที่หลบภัยของสาธารณชน พระพุทธสถานจะเป็นเสมือนเมืองในม่านเมฆสำหรับผู้ใฝ่ธรรม 5. สภาพโลกภายนอกของพุทธสถานคือภูเขาถล่มแผ่นดินแยกเจ้ากรรมนายเวรของคนทั้งหลายที่เป็นหนี้ติดค้างกันมาถึง 60,000 ปีจะลุกฮือขึ้นออกมาเอาชีวิตวิญญาณทวงหนี้กัน แม้ผู้คนจะพ้นจากมหันตภัยแต่ก็อาจต้องตายด้วยเจ้ากรรมนายเวร สภาพนั้นจึงเป็นมหาโหดมหาวิปโยค เสียงร่ำไห้กู่ร้องครวญครางเสียงผีสางเทพพรหมระงมก้องไปทั่วเป็นที่น่าเวทนายิ่งนัก 6. เหล่าภูตสางนางไม้ในป่าเขาในบาดาล เหล่าพญามารอสูรทั้งหลายก็จะแปลงกายเป็นพระศรีอานเป็นพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์กวนอิมเป็นพระอาจารย์จี้กง หรือพระอริยเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสำแดงอิทธิปาฏิหาริย์เรียกลมเรียกฝนเสกหว่านเมล็ดถั่วให้กลายเป็นกองทัพจะอวดอ้างศักดานุภาพว่าจะสามารถพาผู้คนให้พ้นจากลมมหาประลัย มุ่งคืนไปยังสุทธาวาสเบื้องบนได้ สิ่งเหล่านี้มีมาเพื่อหลอกล่อผู้ปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะ เมื่อถึงเวลานั้นให้เราทั้งหลายจงตั้งมั่นอยู่ในศรัทธาจิตอย่างเช่นเดิม อย่าได้โลภหลงตามไปเป็นอันขาด พอขยับใจไขว้เขวแม้เพียงขณะจิตหลงติดตามไป บุญกุศลที่สร้างมาก็จะหมดไป ดังคำที่ว่า ใกล้จะบรรลุธรรมยามเที่ยงแต่มาเพลี่ยงพล้ำเสียก่อนเมื่อตอนสาย จะขึ้นหรือลงจึงอยู่ที่หัวเลี้ยวหัวต่อตรงนี้ ที่แอบอ้างว่าเป็นพระบรรพธรรมาจารย์มาเก็บงานธรรมอยู่ในขณะนี้นั้นเป็นเพียงมารเล็กๆเท่านั้นไม่น่าแปลก ต่อเมื่อวันที่มหันตภัยเกิดขึ้นแล้วนั่นแหละจะน่ากลัวเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงพระองค์ต่างมุ่งอยู่แต่งานช่วยคนให้พ้นจากภัยพิบัติไม่มีเวลาจะมาแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ล่อใจใครให้กราบไหว้ได้เช่นนั้น พระพุทธตรัสไว้ว่า แรงแห่งมารหาญกล้ากว่าพุทธะ พระอาจารย์จี้กงก็กล่าวว่า พระอาจารย์ปลอมมีอิทธิปาฏิหาริย์แกร่งกล้ากว่าพระอาจารย์จริงเสียอีก หวังว่าหญิงชายทั้งหลายจะได้ร่วมกันบำเพ็ญธรรมอย่าลืมคนที่บำเพ็ญด้วยความจริงใจเมื่อถึงเวลานั้นหากจะสงบใจพิจารณาด้วยปัญญาก็จะเห็นแจ้งว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงหรือปลอม จะเห็นใบหน้าสีเขียวเขี้ยวโง้งของปีศาจในร่างของพุทธะได้โดยไม่ต้องเทียบเคียง 7. วันที่ทรมานที่สุดจะมี2ช่วงคือ ช่วงที่1 วันที่ 24 25 26 ของช่วง 77 49 วัน เพราะช่วงนั้นอาหารที่สะสมไว้จะหมด คนที่กินเจจะยังอดทนต่อความหนาวเหน็บ ส่วนคนที่กินเนื้อสัตว์จะทรมานมาก ช่วงที่2 ช่วงนี้จะอยู่ระหว่างวันที่ 50 ถึง 70 เพราะสรรพสิ่งทั้งหลายจะถูกเคลือบด้วยพิษของกัมมันตภาพรังสี ซากศพเกลื่อนกลาด คนเคราะห์ดีที่ยังมีชีวิตอยู่จะยังต้องทำหน้าที่ฝังศพ คนที่กินเจจะมีกำลังอยู่ได้ ส่วนคนที่กินเนื้อสัตว์จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจึงได้ประทานพระโอวาทคำเตือนไว้นานมาแล้วว่า หลังจากนั้นมหันตภัยกวาดล้างโลกนี้กลายสภาพเป็นตมไปแล้ว จะเหลือแต่พระอรหันต์เดินดินไม่กินเนื้อสัตว์ เป็นคำเตือนที่ชัดเจนแน่นอนที่สุดทีเดียว 8. หลังการกวาดล้างแล้วก็จะเป็นการสร้างบ้านเมืองใหม่ มนุษย์จะเริ่มเบิกดิถีด้วยอารยธรรมใหม่ นั่นคือมีคุณธรรมและมีคุณสัมพันธ์ระหว่างกัน เพื่อจดจำบทเรียนที่ได้รับจากภัยพิบัติ ปรัชญาความคิดของท่านบรมครูขงจื้อและเมิ่งจื้อจะเป็นที่เทิดทูนศรัทธาทั่วโลก ความจริงใจรักใคร่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะเป็นปฏิญาที่ทุกคนรักษาไว้ร่วมกัน 9. พระศรีอริยเมตไตรจะเสด็จสู่โลกมนุษย์อีกครั้งหนึ่งในสุภวาระนี้ จะทรงเปิดเผยให้เห็นฉากสำคัญอันศักดิ์สิทธิ์ของพระอรหันต์แห่งธรรมการยุคขาวนี้ จะทรงประทานอริยฐานะตามลำดับมรรคผลบุญกุศล จากนี้โลกแห่งสันติสุขหรือโลกพระศรีอานก็ได้เบิกวิถีณบัดนี้